สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับผมแอดมินเม้งโชว์นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปพบปะกับแฟนๆนะฮะ โดยวันนี้แอดมินนะครับก็มีประเด็นมาพูดคุยกันเกี่ยวกับนักเตะ2คนซึ่งตอนนี้มีฟอร์มที่แตกต่างกันนะครับไม่ได้มา เปิดประเด็นให้มาทะเลาะกันนะครับหรือว่าให้เกิดความแตกแยกแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะรู้เรื่องความคิดเห็นของแฟนๆนะฮะว่าในวันอาทิตย์นี้นะฮะที่เราจะไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นซุปเปอร์แมตช์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอยากจะให้ใครลงสนามนะฮะโดยมี2คนนะตอนนี้นะครับซึ่งเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้ โดยก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์ของแอดมินขอออกตัวเช่นเคยนะครับว่าคลิปที่จัดทำวันนี้นะครับเป็นคลิปที่แอดมินหาข้อมูลมาจากในเน็ตนะครับส่วนตัวแอดมินเองก็ไม่ได้ใช่คอลัมนิสต์หรือว่านักข่าวนะครับก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างแต่ที่จัดทำขึ้นมาก็คืออยากจะ ทำสำรวจว่าแฟนบอลนะครับอยากจะให้ใครลงสนามมากกว่ากันระหว่างโรเบโต เฟอร์มิโนและดีโก้ โจต้านะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วทั้งสองคนนี้ฟอร์มแตกต่างกันอย่างมากนะครับอีกคนหนึ่งฟอร์มกำลังขึ้นหิ้งเลยนะฮะยิงได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะล่าสุดก็เพิ่งซัดแฮตทริกในนัดถล่มอาตาลันตามาส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะยังยิงไม่ได้เลยนะครับและตอนนี้ก็กำลังขาดความมั่นใจนะครับวันนี้เราไปคุยกันหน่อยว่าใครจะมีโอกาสได้ลงเล่นในแมตช์ที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โดยก่อนอื่นนะฮะผมต้องขอเล่าก่อนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้ทางกูรูหรือว่าสื่อทางต่างประเทศเขายังยกเครดิตให้โรเบโต เฟอร์มิโนนะครับน่าจะเป็นตัวจริงในแมตช์ที่จะเจอกับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และเจอร์เก้นคล็อปก็มาเปรยๆนะฮะว่าน่าจะเป็นโรเบโต เฟอร์มิโนลงเล่นก่อนนะครับหรือว่าเป็นตัวจริงนั่นเอง ส่วนในกรณีของดีโก้ โจต้านะครับณตอนนี้ฟอร์มโหดเหลือเกินฟอร์มขึ้นหิ่งเหลือเกินนะครับถ้าหากได้ลงมาเนี่ยก็สามารถยิงได้ตลอดเลยครับเป็นตัวพลิกเกมหรือว่าเป็นตัวเรียกได้ว่า เป็นไพ่ใบสุดท้ายนะฮะ ตอนนี้ขุมกำลังเชิงลึกของลิเวอร์พูลของพวกเรารู้สึกว่าจะ มีมิติมากขึ้นนะครับหลังจากที่3ในแดนหน้าเราใช้โรเบโต เฟอร์มิโน มาเน่ ซาร่ามาโดยตลอดตอนนี้มีดีโก้ โจต้าเข้ามาทำให้เกมรุกเราหลากหลายขึ้นนะครับอันนี้เป็นขุมกำลังในเชิงลึกที่เรียกได้ว่าซื้อตัวได้อย่างสุดยอดจริงๆนะฮะคุ้มค่าตัวทุกเม็ดเลยนะครับ โดยผมจะเริ่มต้นเล่าถึงความเก่งกาจของดีโก้ โจต้าก่อนนะครับโดยดีโก้ โจต้านะครับการเล่นของเขามีความแพรวๆในการเล่นซึ่ง แฟนบอลนะครับถ้าเป็นแฟนบอลสมัยเก่าคงนึกถึงดีโก้ มาราโดน่านะครับในการเล่นเกมรุกโดยดีโก้ โจต้าเนี่ยโอ้โหทั้งเลี้ยงเก่งไปกับบอลได้ดีนะครับแพรวๆนะฮะในการเล่นเกมรุกดูสนุกสนานเร้าใจมีลูกพลิกแพลงตลอดเวลาสามารถเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะได้เลยนะครับ โดยดีโก้โจต้าตอนนี้ก็เป็นขวัญใจผู้เล่นคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา ซึ่งผลงานของเขาซัด 3 ประตูใน 3 เกมแรก ซึ่งถือว่าเป็นคนที่ 2 ของสโมสรที่ทำได้นะครับ โดยการเคลื่อนที่ของดีโก้โจต้านะครับนั้นเงียบเชียบมาก แต่แฝงไปด้วยความอันตรายนะครับ เวลาเข้าโจมตี แล้วก็มักจะได้ผลเสมอ โดยดีโก้โจต้าอาจจะไม่เหมาะเล่นเป็นศูนย์หน้าเดียวๆนะครับ แต่เมื่อไรก็ตามที่เขามีคู่หูนะครับ เขาก็จะมีความอันตรายและน่ากลัวมากขึ้น โดยเขาจะมีความเฉลียวฉลาด ดูอย่างเช่นการเล่นร่วมกับซาร่ากับมาเน่นะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็เกิดเป็นสามสารในยุคใหม่เลยนะ เรียกได้ว่าโหดจริงๆ โดยดิโก้โจต้าเนี่ยลักษณะการวิ่งสอดหาพื้นที่นี่โคตรเก่งเลยนะฮะ กองหลังคู่ต่อสู้ไม่สามารถจับทางได้ พอรู้ตัวอีกทีก็โดนเขายิงไปแล้วนะฮะ เรียกได้ว่า เป็นคนที่เคลื่อนที่ได้เงียบเชียบมากนะครับ เป็นบุคคลอันตรายเลยนะฮะ หาพื้นที่ได้เก่งจริงๆนะฮะ ถ้าหากใครนะครับนึกภาพไม่ออกเนี่ยให้ไปนึกถึงนักเตะในตำนาน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักเตะพายกระซิบนะครับ นั่นก็คือมาโกแวนบาสเทนซึ่งหาจังหวะยิงหรือว่าหาตำแหน่งได้ดีนะครับดีโก้โจต้าซึ่งมีความคล้ายคลึงกับมาโกแวนบาสเทนเลยนะฮะ อันนี้พูดไปแล้วก็เดี๋ยวจะว่าอวยจนเกินไปนะครับ โดยตัวเขาเนี่ยหาพื้นที่เก่งจริง ๆนะครับ และเขาก็ยังมีความเลือดเย็นในการสังหารประตูมีความเฉียบคมนะฮะ สังเกตจากการยิงแต่ละลูกของเขาเนี่ยเหนือความคาดหมายและสวยงามทั้งนั้นนะครับ เรียกได้ว่ามีโอกาสนี่จบสกอร์โป้งเดียวเลยนะครับ จากตอนแรกนะครับรู้สึกว่ามองว่าเป็นการเสริมทัพเพื่อมาเป็นยางอะไหล่แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เล่นคุ้มค่านะครับ เรียกได้ว่ามาทำให้โรเบโต เฟอร์มิโนนี่สั่นสะเทือนเลยนะครับ โดย ดีโก้โจต้านี่ยิงประตูสำคัญสำคัญกับหงแดงลิเวอร์พูลชนะมาโดยตลอดเลยครับเรียกว่า สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ และยิ่งมาเล่นร่วมกับโมเมดซาร่าซาดิโอมาเน่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะ โอ้โห กองหลังคู่ต่อสู้นี่จับทางได้ยากจริงๆนะฮะ การเคลื่อนที่สลับตำแหน่งกัน การเข้าทำการให้บอลกัน การ pressing คู่แข่งดูเนียนตาไปหมดเลยนะฮะ อันนี้คือฟอร์มของดีโก้โจต้าณตอนนี้นะครับ ลงตัวมากจริงๆนะฮะ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ หลายรูปแบบจริงๆ เราไป ดูของโรเบโต เฟอร์มิโนกันหน่อยนะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นฟันเฟืองแห่งความสำเร็จของหงแดงลิเวอร์พูลตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะฮะ โดยในฤดูกาลนี้ก็ฟอร์ม drop ลงไปนิดนึงนะฮะ อาจจะเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ยิงประตูนั่นเองนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังมีประโยชน์กับทีมหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ เขาก็เป็นเหมือนนักเตะที่ปิดทองหลังพระ ถึงแม้ว่า โรเบโต เฟอร์มิโน เกมรุกอาจจะไม่เด่นมากมายนักแต่ว่าเกมรับเขาเนี่ยยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะคุณภาพของเขาเนี่ยสามารถวิ่งไล่ pressing ในแดนหน้าลงมาช่วยเกมรับของหงแดงลิเวอร์พูลได้นะครับ คุณภาพของเขาเนี่ยสำหรับบ๊อบบี้มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลนะครับช่วยเหลือผู้เล่นคนอื่นๆภายในทีมลิเวอร์พูลให้เข้าฝักเข้าฟอร์มหรือว่าเฉิดฉายหรือว่าเด่นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นมาเน่กับซาร่านะครับจะโดดเด่นมากถ้าหากมีโรเบโต เฟอร์มิโนอยู่ภายในทีมซึ่งกลายเป็นกองหน้าตัวหลอกนะครับแถมจังหวะการเล่น one two 1-2 กับมาเน่หรือว่าซาร่า เพื่อขึ้นเกมไปข้างหน้าต่างก็น่าทึ่งสุดๆเนียนตาไปหมดนะครับเรียกได้ว่าลงตัวนะฮะแต่ตอนนี้ขาดเพียงแค่ประตูเท่านั้นเอง เวลาทุกครั้งที่บ๊อบบี้ได้บอลนะฮะเขาก็จะ มุ่งไปข้างหน้าเพื่อทำประตูหรือว่าเพื่อสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ยิงประตูนะครับนี่คือข้อดีของเขาและที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือเกมรุกนะครับ ขออภัยนะครับเป็นเกมรับนะครับที่เขามักจะลงมาช่วยกองหลังในเวลาที่เราเสียลูกเซตพีซหรือแม้กระทั่งเสียลูกเตะมุมนะครับ โดย กูรูหลายๆคนต่างก็ยกเครดิตให้โรเบโต เฟอร์มิโนน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ อันนี้แอดมินก็อยากจะมาถามเพื่อนๆนะครับว่าในวันอาทิตย์นี้นะครับ อยากจะให้ใครลงสนามเป็นตัวจริงมากกว่ากันนะครับส่วนแอดมินนะครับความคิดเห็นของแอดมินเองก็คือดีโก้โจต้านะครับเพราะณตอนนี้ เรานำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่5แต้มนะครับเพื่อนๆถ้าหากในวันอาทิตย์นี้เราเก็บอีก3แต้มเราก็จะนำห่างไปเป็น8คะแนนนะครับฉะนั้นแล้วผมจึงคิดว่าน่าจะอยากให้ดีโก้โจต้ามากกว่านะครับได้ลงเล่นก่อนบ๊อบบี้นะครับ อยากให้บ๊อบบี้ได้พักนะครับแต่ยังไงบ๊อบบี้ก็ยังเป็น ฟันเฟืองในความสำเร็จของพวกเราอยู่นะครับขาดเขาไปก็ไม่ได้ ถ้าหากเราเก็บแต้มได้นะครับเราก็อยู่ในโมเมนตัมที่ดีและอยู่ในสถานการณ์ที่ดีที่จะนำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าทิ้งห่างไปนะครับความมั่นใจก็จะมีกลับคืนมาขอแค่อย่าแพ้นะครับในส่วนของ ใครลงก็ได้นะฮะในวันอาทิตย์นี้แต่แอดมินขอเลือกดีโก้โจต้าแล้วกันส่วนอยากจะถามเพื่อนๆนะครับว่าอยากจะให้ใครลงเล่นในแมตช์นี้นะฮะ เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นได้นะครับวันอาทิตย์นี้เป็นศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะลิเวอร์พูลนะครับถ้าเราชนะนำเป็น8แต้มถ้าเราเสมอก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีและก็อยู่ในโมเมนตัมที่ดีที่จะหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับกับการ ตั้งประเด็นนี้มาพูดคุยกันนะครับอยากให้ใครลงเล่นก่อนชอบกดไลค์ชอบกดแชร์อย่าลืมนะครับถล่มคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปเช่นเคยเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ